แต่เราคงไม่ไม่โชว์เพราะว่าวันนี้เสียงเรื่องเสียงมันขัดข้องนะครับ ถัดไปครับ คือ ถ้าเราถ้าเรามองไปแล้วเนี่ย การเปลี่ยนแปลงของโลกเนี่ย นะครับมันเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ขีดความสามารถในการ ขีดความสามารถในการ compute ขีดความสามารถในการนำเอา ความรู้จากทั่วโลกมาใช้ ขีดความสามารถในการตอบสนองความต้องการของตลาดที่ใหญ่ขึ้น นะครับในระดับภูมิภาคและในระดับโลก เหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องเตรียมพร้อมนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรา ถ้าพูดถึงในแง่ของบริษัทแล้วเนี่ย เราจะต้องทำให้บริษัทของเราเนี่ย มีสิ่งแวดล้อมที่ทำให้เกิด การเติบโต ในแง่ของ จินตนาการ เราต้อง encourage หรือว่าสนับสนุน ให้เกิดความคิดใหม่ๆและแสดงให้ คนในองค์กรเห็นว่า นี่คือค่านิยมขององค์กร เราต้องสนับสนุนให้องค์กร มีขีดความสามารถในการเปลี่ยนแปลงและปรับตัว เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่มีขีดความสามารถในการเปลี่ยนแปลงและปรับตัว นะครับเราก็จะ ไม่สามารถอยู่ได้ อันนี้เป็นสิ่งที่ ต้องพูดว่า เป็นตัวที่สำคัญมาก แต่แน่นอนครับเมื่อมีจินตนาการแล้ว มีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆแล้ว ถามว่า ถ้าไม่มีความมุ่งมั่น ไม่เรียนผิดเรียนถูก ไม่ล้ม แล้วไม่ลุกขึ้นมาใหม่ ไม่ทำผิดพลาด นะครับ มันก็ไม่เกิดเองครับนวัตกรรม เพราะนวัตกรรมคือการทำสิ่งใหม่ ที่ให้คุณค่าในการเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ทั้งสองอย่างนี้เนี่ยจึงเป็นพื้นฐานที่สำคัญ แล้วก็ แน่นอนนะครับก็คือเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญ ขององค์กรธุรกิจ ในการที่จะก้าวเข้าสู่ยุคของโลกาภิวัตน์แล้วก็เป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญในการก้าวเข้าสู่ โลกของยุคอนาคต ครับ ผมก็ขออนุญาตจบ Presentation เพียงเท่านี้นะครับจริงๆมีเตรียมวิดีโอหลายตัวมาที่แสดงให้เราเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของโลกก็เสียดายว่า ยังโชว์พวกเราไม่ได้ในครั้งนี้นะครับแต่ก็อยากจะเปิดโอกาสให้เกิด คิว แอนด์ เอ ครับคือถามตอบกัน เผื่อว่า ทุกท่านจะมีคำถามอะไรบ้าง
ขอบพระคุณนะคะคุณ Suphachai Chearavanont นะคะ ซึ่งท่านเป็นบิ๊กบอสใหญ่นะคะเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานคณะผู้บริหารบริษัท True Corporation จำกัดมหาชนค่ะต้องขอขอบพระคุณมากๆและรู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นองค์ปาฐกพิเศษนะคะในวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับได้ครับ